สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะคะ วันนี้แนวทางมาดูแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ จริงๆแอดลงให้แล้วนะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะคะ ทุกคน ตัวเด่นที่แอดได้ในวันนี้ก็จะมี 136 136 ใช่ไหม 0 1 2 3 6 136059 นะคะ วันนี้แอดให้วิ่งรูด 9 กับ 3 นะคะ6 กับ 3 6 กับ 3 จับวินในตารางแอดก็จะมี 3663 6006 9339 6996 นะ3883 8448 นะคะ กัน 6116 5885 นะคะ 1331 เขาไม่น่าจะมาทุกคนก็ตัดออกก็ได้นะคะ เพราะว่า ไม่น่าอาจจะไม่มาก็ได้นะคะ เลขเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ล11 กับ 44 นะคะ 11 กับ 44 เลขดับส่วนเลขดับวันนี้มีแค่ตัวเดียวนะคะ 0330 เนาะเลขดับที่แอดให้ไปนะคะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะที่แอดให้ก็จะมี 6336 6006 9339 6996 นะคะ ทุกคนที่แอดเจาะให้นะ วันนี้แอดอยากฟัน 6 หรือ 9 ก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่ที่เน้นๆนะคะ เน้นตัวนี้นะแอดจะเน้น 63 กับ 93 นะคะ 63 กับ 93 58 ก็น่าจะมานะคะ งวดนี้น่าจะมีเลข 5 นะคะ น่าจะมีเลข 5 เนาะ59 จะมาหรือเปล่า หรือทุกคนจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ ทุกคน ลองจับวินในตารางดูเนาะ ประมาณนี้นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 3 เนาะรัฐบาลไทย โอเค ทีนี้เรามาดูแนวทางออมสินกับธกสนะคะ แนวทางออมสินกับธกส งวดที่แล้วเขาเข้า ออมสินนะคะ แนวทางออมสินธกสนะคะ เด่น 4 6 9 3 8 4 วิ่งรูด 6 กับ 9 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 9 เขาจะมาคล้ายๆรัฐบาลไทยนะคะ ก็จะมี 6336 9339 6996 3003 6006 6556 นะคะ กัน 31 35 10 นะคะ ออมสินเนาะ ส่วนเลขเบิ้ลก็เหมือนไทยค่ะ 44 กับ 11 นะคะ เดี๋ยวแอดให้ 66 เพิ่มนะคะ 6 6 เนาะ แนวทางรัฐออมสินแล้วก็ธกสนะคะ ประมาณนี้นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 9 นะคะ วันนี้ 6 กับ 9 มาเยอะมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะทุกคน โอเคค่ะ ส่วนเลขธูปเมื่อเช้าแอดจุดแล้วนะคะเลขธูปปู่เนาะได้ ตัวไหนนะ <laughs> แล้วก็ลืมไป ได้395นะคะ ทุกคนได้395เนาะเขาก็จะมีมาตรงกับของแอดด้วย9339หรือทุกคนจะแปลงก็ได้นะคะ6เป็น9 3เป็น8 5เป็น2ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะตามแนวทางก็ตามแนวทางนะคะตาม ออม <laughs> ตามเลขธูปก็ตามเลขธูปนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อเล่นอย่างมีสตินะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดให้ดูใหม่เนาะ ทุกคนแคปเอาเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่านี่เป็นแค่แนวทางเนาะ เป็นแค่แนวทาง ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลนะคะ เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปก็แคปไว้นะคะ ไปแล้วค่ะ ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนจ้า